ไม่ใช่นะนี่เป็นกวาง สิงโต
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เราจะมาเที่ยวกันที่ สวนสัตว์อุบลราชธานี เอ๊ถึงแล้ว ระหว่างรอฝนตก กินข้าวก่อน ไปเลยพี่วันนี้จะไปไหน ไปดูไหน ไปดูอะไร ไปดูสิงโตเหรอ
ไม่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 
โอ้สวยไหม
ว้าว
สวยไหม
มาดูสิงโต
ไหนรถกอล์ฟไปไหน นี่ไงรถกอล์ฟ
ว้าว
อ่ะขึ้นเลยครับขึ้นเลย
ขึ้นรถกอล์ฟ อ่านี่นั่งหน้าหมดเลยลูก อ่าขึ้นเลย
Let's go
สิงโต
ครับผม อุ้ยตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร Oh boy! เยอะแยะเลย อ่า ดึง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 นี่ไงตัวอะไรบูบูดูฝั่งนี้ลูก
โอเค พ่อปากกวาง
น่ารักจังเลย น่ารักไหม
พ่อปากชิคเก้น
หา chicken โอ้มี chicken ด้วย ดีปูปูมาทำอะไรเนี่ย ตัวอะไรอ่ะ นี่ไงตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรแพะที่ไหนอ่ะ
ใช่ไม่ไม่ใช่แพะนี่เป็นกวาง
เออเดีย อืมไปเลย let's go บ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย
อืม ย่าโอ้ บรรยากาศดีมากๆเลยดูสิ กุ๊กไก่ กุ๊กไก่ นี่ดูเยอะแยะเลย โอ้ปูปูดูปูปูดูฝั่งนี้เยอะแยะเลย โอ้สวัสดีนะมาทำอะไรอ่ะอ๋อ เอา สวยไหม
ดู พ่อป่าตัวใหญ่เนี่ย
โอ้ ทำอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ กวางสีขาว
โอ้เดียสีขาว น่ารักไหมอยู่ข้างในด้วยเห็นไหม เอาเราจะขึ้นสะพานแล้วนะคร
โอัเค
บ อ่า ดูตัวนั้นสิ สวยจ่าสิงโตแล้ว วินนี่อยากดูไลออนไง
ไงนู่นไงมันอยู่ข้างในเห็นไหมหนูมองเห็นไหมลูก
เห็นไลออนไหม ไลออนกำลังขี้อยู่แน่เลย ไลออน ไลออนเราไลออน มาแล้วมาแล้ว ยังไง โอ้ มันเดินหาใครอ่ะ
จะกระโดดมานี่
ละเห็นไหม หากัน โอ้สองตัว สองตัวไหม มันเดินไปแล้วก็เดินมา มันหิวข้าวแล้ว เดินไปแล้วก็เดินมา อ้าววินนี่ นี่ฉันจะกินวินนี่ หิวละ ไหนฟูฟูไทเกอร์อยู่ไหน
ไทเกอร์อยู่ไหนครับไหนชี้สิ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ชี้ชี้นี่ไง
นี่ไงข้างล่างนี่ไง
ชี้ชี้ชี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้ยนี่
มันเน้นไปแล้ว
อืม หิวแล้วมันหิวแล้ว อืม มันรักกันเห็นไหม มันรักกัน
ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับเขาเรียกว่าเสือโคร่งอินโดจีนนะครับ หรือเสือโคร่งบ้านเรานั่นเองนะฮะ ที่เรียกว่าเสือโคร่งอินโดจีนก็เพราะว่าไม่ใช่มีแต่ในประเทศไทยครับเพื่อนบ้านเราก็มีนะครับลาวพม่าเวียดนามกัมพูชาจะมีเสือพวกนี้อยู่นะครับผม สองตัวนี้เป็นพี่น้องกันก็เลยอยู่ด้วยกันได้นะครับ ในป่าเสือจะไม่อยู่ด้วยกันที่มาของคำว่าเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้นะครับ จะกัดกันตายนั่นเองครับจะมีอาณาเขตนะครับผม เสือไม่กลัวน้ำครับอากาศร้อนนะครับ หรืออากาศดีๆ เสือก็จะลงเล่นน้ำตรงหน้าเราเป็นเรื่องปกตินะครับ ลงทุกวันนะครับเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าฝั่งนั้นมีทางขึ้นทางเดียวครับ ลงฝั่งไหนขึ้นฝั่งนั้น รอบข้างเราเป็นกระแสไฟฟ้าหมดเลยนะครับ ที่เป็นลวดนะครับ เป็นกระแสไฟฟ้าหมดเลย ที่เขาออกมาไม่ได้ก็เพราะว่าน้ำครับ
ไปแล้ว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 
Okay.
ระวังหล่นนะครับเดี๋ยวหล่นลงบ่อ
โอ้ยว่ายน้ำว่ายน้ำ โอ้
Okay.
พวกมันว่ายน้ำ
ม้าทั่วไปก็เป็นเถาวัลย์นะครับไม่ใช่เชือก
Okay.
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
Wow.
มันจะขึ้น อืมกินอาหาร มาแล้ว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  One, two, three.
Wow.
ตบมือด้วยครับ
น้องงงเก่งไหมลูก ไหนเสือดาวของแม่ไหนเสือดาว
ได้ บ๊ายบายบ๊ายบายเสือก่อน
ไป
เฮ้เสือดาว
ของพี่วินนี่เสือดาวของพี่เสือโคร่ง
นี่ไงเสือดาวเหมือนกันเลย
ใช่พี่วินนี่เสือดาวไงเพราะพี่วินนี่เล็กอยู่พี่วินนี่ก็เอาเสือดาวไงลูก
นี่ไง
ใช่ไหม
บ๊ายบายเสือดาว บ๊ายบายเสือดาวก่อนลูก อืม
โอ้มีสามตัวเลย
อืม บายบ๊ายบายเสือดาวก่อนลูก บ๊ายบายเสือดาวสิ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ดูใส่ชุดเสือดาวด้วย ตัวใหญ่ โอ้ โอ้เห็นจระเข้ไหมขดาย โอ้ อืม ไม่กัดหรอกมันมีกรงอยู่ลูก ตัวใหญ่มากเลย
ดูดูหางมันเหมือนจะหนามากเลย
สวยไหม
มาเนี่ยไข่เรนโบว์
ไหนไข่เรนโบว์โอ้ไข่เรนโบว์
ว้า ว
ถ่ายรูปไข่เรนโบว์ไหมไป
ไปอยู่ข้างในไข่อะลูก
อ่ะไปอยู่ไข่แบบน้องบีมไงภูภูไปสิ
ลูกค่ะถ่ายรูปปะ
นี่ไงแบร์
ว้าว
แบร์แบร์ แบร์แบร์
ใส่หมวก
อู้ โอ้ไข่พี่นี่มาแล้วอยู่ข้างในไข่แล้วแม่ติ๊กก็ไปอยู่ในไข่สิ โอ้ยเสียงอะไรอ่ะนก อ่ะเข้าไปอยู่สิลูก เอายืนตรงนี้หน่อยสวยดี one two three let's go ไหนไหน โอ้ โหมีน้ำตกด้วย
ว้าว
นี่ไงนี่ไง ซุ้มถ่ายรูป โอ้ ไหนเดี๋ยวลง มาเลยเตย
ก็อย่าอยู่นาน
เปียกน้ำ
ยังเล่นอยู่เองเร็วๆครับ
ว้าย โอ้มีบันไดด้วย สวยมากเลย โอ้ไงน้ำตกไปถ่ายน้ำตกสิ
โอเค
โอ้เป็นโดมใหญ่มากเลย เนี่ย มันเป็นโดมใหญ่มากเลย ดูน้ำตกกันนะครับไปเลย น้ำตกน้ำตกน้ำตก
ว้าว
さようなら โอ้โหสีขาวตัวใหญ่นั่น นั่นนั่นนั่น เห็นไหมเนี่ย นี่ฝั่งซ้ายมือ
บรรยากาศดีมากเลยครับ
ฝั่งซ้ายมือตัวใหญ่อ่ะสีขาวใช่ไหม
สวยมากเลย
ใช่ไหมนั่นไง
นี่ไงนกยูง อ่ะ นกยูง
โอเค
<laughs> อย่าไปใกล้ ไป
มามาเป็นลูก ว้าว
นกสีขาว
โอเค
มาแล้ว
Ready, set, go!
เกอร์ ลองอูตอง ด่างสวยมากเลย เห็นมังกี้ไหม มีหอคอยด้วย โอ้ ซีบรายีราฟยีราฟ ตัวอะไรอ่ะเวนี่ ลิงน้อย โอ้ตัวใหญ่มากเลย ว่า เหมือนไทรเซราทอปส์ใช่ไหมผม คอยาว ไป ไงพี่นี่ฟลามิงโก้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวฟลามิงโก้โอ้ทำไมฟลามิงโก้เยอะแยะจังเลยอ่ะ โอ้ฟลามิงโก้เยอะแยะเลย โอ้ยฟลามิงโก้สวยมากเลยสวยไหม งับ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 มันกินใบไม้อยู่ลูก ไหน ไหนลองมาดูสิ นกอีมูนี่ไง มีนกอีมูของพี่วินนี่ โอ้ อีมู อะไรลูก
อย่าไปใจใจ มันจิกตาปะป่าแล้ว
<laughs> อืมเออ
แปลงหน้า
ฮะ
เมาคีล่า